อยู่เดี๋ยว
ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี <coughs> แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันพุธที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก่อนขึ้นมาเนาะ ก็ได้คุยสัพเพเหระ ถือว่าเป็นการพูดธรรมะ อีกในรูปแบบหนึ่งนะ คำว่าธรรมะเป็นคำกลางๆเป็นธรรมะทั้งหมดพูดอะไรก็เป็นธรรมะถ้าฟังเป็นธรรมะ นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าดีหรือไม่ดีเรียกว่าธรรมะ อ่าเรียกว่าธรรมะธรรมะเนี่ยนะ ถ้าคนมีหัวใจที่เต็มไปด้วยธรรมะจะมองทุกอย่างเป็นธรรมะหมด ฟังทุกอย่างเป็นธรรมะหมดเนาะ ไม่ได้มีอคติเลยเนาะ ถ้าจิตใจตรงนั้นมีอคติแล้วมองอะไรก็จะเป็นอคติเนาะ เพราะฉะนั้น การพูดธรรมะฟังธรรมะย่อมเกิดประโยชน์ต่อผู้ฟังนะไม่มากก็น้อยเนาะ เออ <coughs> เพราะฉะนั้น หลวงตา ก็พยายามจะให้กำลังใจนะ ว่าโลกเรานี้นะ เป็นอนิจจังทุกอย่างเป็นอนิจจังเลยนะอย่าจริงจังนักเนาะ เออนะ ทุกคนนี้ ปุถุชนอยู่ด้วยความหวัง อยู่ด้วยอนาคตนะ เพราะฉะนั้น เราไม่เคยอยู่ในปัจจุบันธรรมเลยเนาะ เราเต็มไปด้วยอนาคตเต็มไปด้วยอดีตปัจจุบันเราอยู่ไม่เป็นเลยเนาะ เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเราไปสู่อดีตเรียกว่าสัญญา นะ สิ่งที่นำไปอนาคตเรียกว่าความคิดปรุงแต่งหรือเรียกว่าสังขาร นะ เพราะฉะนั้น ความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เป็นตัวชักพาเป็นตัวลากจูง ไปสู่สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา เห็นโทษของความคิดความความปรุงแต่งนั่น นั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรม ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม เห็นไหม กายที่นี่หมายถึงลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่ากาย ถ้าเรามีสติอยู่ในลมหายใจเรียกว่ามีสติอยู่ในกายเห็นไหม เออเมื่อมีสติอยู่ในกาย เราก็ดูลมไปด้วยดูความคิดไปด้วย เรียกว่ามีทั้งสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวกัน อานาปานสตินี้ อ่ะ ถึงมีพร้อมทุกอย่างเลยเนาะ จะฝึกเอาฤทธิ์เอาเดช ฝึกเอาฌานระดับไหนก็ฝึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ นะ ไม่ได้ไปฝึกที่อื่นหรอก นะ จำไว้ นะ อ่า เพราะฉะนั้นอานาปานสติที่พระพุทธเจ้านำมา อ่ามอบให้พวกเราหรือเรียกว่าธรรมะหรือวิธี เรียกว่ามรรค วิธีหรือทาง เนาะ อ่า เพราะฉะนั้น ถ้าเราพอใจเราพร้อมที่จะเดินทางนะ เดินทางไปตามธรรมะไปตามคำสอน นะ นั่นเรียกว่าปฏิบัติธรรม นะ ถ้าเราพอใจที่จะอยู่ นะ อยู่ในโลกหรืออยู่ในอารมณ์พวกนี้นะ เราไม่พอใจที่จะข้ามฝั่ง เนาะ นั่นเป็นเรื่องของ ความเพลินนะ ความไม่รู้ ความไม่เห็นโทษของสงวัฏฏะสงสาร นะ หรือเรียกว่าสังสารวัฏความเวียนวนเวียนว่าย นะ เรื่องเดิมๆซ้ำๆซักๆเกิดมาตายเล่นเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเล่นเกิดอย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายวนไปวนมาแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะ ขึ้นอยู่กับฉันทะหรือความพอใจของแต่ละคน นะ เพราะนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเชื่อ อ่านะให้เราพระพุทธเจ้า ท่านพูดว่าเธอจงมาลองดูเถิดนะ อ่าเห็นไหม มาลองดูเถิดอ่า อ่าแต่พวกเรายังไม่ได้ลองเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหม อ่า ยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติเลยยังไม่เคยทำเป็นจริงเป็นจังเลยก็ไปตัดรู้ตัดสินแล้ว ว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่จริงไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสัตตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเนาะเออ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่ใช่มันไม่มีไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหมเพราะนั้นอย่าใช้ชีวิตแบบประมาท นะเออเนาะ เพราะฉะนั้น มีคนหลากหลายศาสนาพุทธนี้ยืน ยาว ยาวยืนยาวมา สองพัน กว่าปีเนาะก็ยังมีคนมาถามเรื่องศาสนาอยู่เนาะ เพราะคนเกิดใหม่เรียนรู้ใหม่ขึ้นมาในยุคปัจจุบันเนาะ ก็ยังไม่เข้าใจนะอืมเพราะฉะนั้น ทุกวันหลวงตาก็ได้สนทนาธรรมเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆนานา นะ และและ ความสนใจเรื่องศาสนา คืนนี้หลวงตาก็จะพูดเรื่องของศาสนาเรื่องของที่มาที่ไป ของ ศาสนาและของการปฏิบัติในสายกรรมฐาน และในสายต่างๆที่หลวงตามีความรู้มานิดๆหน่อยๆเพื่อ สำหรับหลวงตาเองหลวงตาไม่ได้ผู้รู้ไม่ได้นักปราชญ์ไม่ได้บัณฑิตเนาะ หลวงตาก็เป็น พระ หลวงตาแก่ๆองค์นึง มีความสามารถเท่าไหร่ก็พูดให้ฟังเท่านั้น ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์เล็กๆน้อยๆหรืออะไรแก่ผู้ฟังนะหลวงตาถึงเรียกว่าคืนนี้ หลวงตาก็จะสนทนาธรรมก็ประมาณสองทุ่มเนาะทุกวันเนาะ ยกเว้นไม่อยู่ก็จะให้คนอื่นมาแทนเนาะ สำหรับคืนนี้นะหลวงตาก็มีคนอยากถามเรื่อง การปฏิบัติพระกรรมฐานหรือศาสนาเราหลายๆนิกายในประเทศไทยนี้หลวงตาก็จะร่วมสนทนาธรรมกันภายในคืนนี้เนาะ
ครับหลวงตามีคำถามจากถ่ายทอดสดมาครับอยากฝากถามครับหลวงตาฟังหลวงตาเรื่องการผิดศีลข้อที่ห้า ว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดแล้วรู้สึกติดในใจครับ ว่าว่าทำไมสำคัญกว่าข้ออื่นครับ
อ๋อ เพราะธรรมะจริงๆอ่ะคนเราเนี่ยอยู่ที่สติเนาะ การ การที่เราขาดสติเนาะ เพราะอะไรล่ะทำลายสติเพราะความมึนเมา อะเรียกว่ามัชชะมัชชะแปลว่ามึนเมา เห็นไหมปีใหม่ ดื่มสุราไหมล่ะ อะ ถึงได้ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาทำลายทรัพย์สินจริงไหม อ่าเกิดจากเมาแล้วขับนี่แหละ เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นการสุราเมรยมัชชะเนี่ยมัชชะเนี่ย แปลว่ามึนเมาดื่มสุราเมเมรยมัชชะเมรัยเนี่ยนะ มันทำลายสติทำลายสัมปชัญญะ นะ อ่า เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นโทษมากกว่าทุกอย่างมันเป็นสาเหตุไงเป็นต้นเหตุ นะ อ่าถ้าคนขาดสติมันฆ่าคนได้มันทำลายเรื่องอื่นๆได้มากมายถ้าขาดสตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นการกินเหล้าดื่ม สุราเมรัยที่มึนเมาเนี่ยถือว่า เป็นบาปเป็นบาปมหันต์นะเพราะฉะนั้นข้อห้าถึงสำคัญมากเพราะว่ามันไปทำลายสตินั่นเอง นะ เดินยังไม่ถูกทางเลยมึงจะไปรักษาอะไรได้ถ้าเมาจริงไหม แม่ยายยังบอกเมียเลยจริงไหมล่ะ อ่า มันเป็นโทษไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นนะอ่า อ่าสุรานี่แหละข้อที่ห้าเนี่ยแหละถึงสำคัญถ้าสุราเนี่ยกินเข้าไปมึนเมาแล้ว อ่าศีลอีกสี่ข้อนะก็ไม่ต้องคำนึงถึงมีความผิดพลาดได้ง่ายที่สุดเพราะทำลายสตินั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นอ่าอ่า ศีลห้าข้อเนี่ยนะเน้นที่สติและธรรมะเห็นไหมอืมนะ
ครับหลวงตา คำถามจากคุณวิทย์ครับ จากถ่ายทอดสด ถามว่าฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารบาปขนาดไหนครับเช่นหาปลามากินครับ
ถ้าเขาฆ่ามึงมึงจะพยาบาทไหม ฮะ จริงไหม อ่า ถ้าเขาฆ่ามึงเนี่ยมึงจะพยาบาทไหม มึงฆ่าชีวิตอื่นเขาเขาก็จะพยาบาทมึงมันเป็นการผูกอาฆาตไหม ฮะ จองเวรกันไหม ถามหน่อยถามตัวเองกลับไปเมื่อไหร่ถ้าเขามาตบปากมึงเอามีดเชือดคอมึงเนี่ย ฮะมึงจะมึงจะเครียดแค้นไหม ฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น การฉันเนื้อหรือฉันอะไรก็ตามพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ได้สั่งทำคือไม่ได้สั่งทำเฉพาะตน เพราะอยู่ในตลาดเขาฆ่ากันอยู่แล้ว อะทำไมจำเป็นมึงต้องฆ่าด้วยล่ะ จริงไหม เออ อะ จริงไหม เอออยากกินหมูกินเป็ดกินไก่กินวัวกินควายในตลาดป่าช้าผีดิบเยอะแยะ อะเราจำเป็นต้องไปฆ่าด้วยเหรอ จริงไหม อ่า จำไว้บางคนนี่ไปวัดถือศีลมาเนี่ย พอออกจากวัดแค่นั้นแหละโอ้โหไปเห็นปลาดุกเนี่ยเขาใส่ถุงพลาสติกไว้ใส่น้ำไว้เนี่ยนะยิ้มเลยเลยนะซื้อหิ้วไปด้วย ฮะ จริงไหม เออหวานเลยเนี่ยไปตีหัวแล้วเนี่ย อร่อยว่างั้นกินสดๆปลาตายไม่ชอบ นะ บางคนเราคิดไม่ถึง เมื่อก่อนหลวงตามาอยู่ช่องเม็กใหม่ๆเนี่ยหลวงตาไปบิณฑบาตคนเดียว อ่ะ เมื่อก่อนอยู่คนเดียวนะ บิณฑบาต มียายคนหนึ่งชื่อยายบุญ อ่ะ แกถามว่าหลวงตาอยากฉันอะไรไหม แกถามตอนบิณฑบาตว่าใส่บาตร หลวงตาก็เลยว่าหลวงตาอยากกิน ป่นกุ้งก้อยกุ้ง นะ แกบอกว่า มันก็บาปสิเพราะไปตามชีวิตเขา ฆ่าชีวิตเขาเนี่ย ต้องต้องต้องเอาสากตามใส่ครกอ่ะ เออ เอาแล้วถามทำไมอ่ะ หลวงตาไม่ใช่ว่าให้แกไปทำนะแกถามว่าอยากกินอะไรจริงไหม หลวงตาก็บอกตามที่ว่าหลวงตา อยากกินป่นกุ้ง หลวงตา ทำนะแกบอกอย่างนี้ก็บาปสิ อ้าว แกถามหลวงตาก็บอกตามความเป็นจริงที่หลวงตาอยากกิน ไม่ใช่ว่าหลวงตาว่าต้องให้หามาให้หลวงตากินไม่ใช่อย่างนั้นหลวงตาว่า เออเออเออก็ใช่เนาะแกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคั่วก่อนเอามาตำก็ได้เนาะว่างั้น ว่าคั่วมันน่ะยิ่งร้อนเลยเหรอมึงใส่กระทะมึงไม่ตายเหรอ นะ ไปโน่นน่ะเห็นไหม อ่ะ หลีกเลี่ยงได้เนาะหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องคำตอบกับคำถามเนี่ยต้องฟังให้ดีนะเขาถามว่าหลวงตาอยากฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าหลวงตาว่ามึงต้องไปหาไม่กูฉันอย่างเงี้ยไม่ได้สั่งเขาถามหลวงตาก็ตอบตามความเป็นความรู้สึกของตัวเองเออนะอย่างเงี้ยแค่เนี้ย นะ เพราะฉะนั้นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเราหลีกเลี่ยงได้เนาะเออนะไม่ใช่ไปเห็นโอ้อยากกินสดๆอย่างเงี้ย ปลาตายไม่ชอบ นะไปซื้อมาเป็นๆตีหัวเนี่ยเอามีดฟันหัวเขาลองเขามีดฟันหัวมึงดูสิ จริงไหม เออทดลองดูก็ได้ไม่เชื่อเนาะแล้วมึงจะอาฆาตไหมเจ็บแค้นไหม อันนี้ชีวิตเขาเห็นไหมพระพุทธเจ้าถึงห้าม ไม่ให้เบียดเบียนไม่ให้ฆ่าฆ่าชีวิตคนอื่น เห็นไหมคนที่ปวดหัวคนที่เจ็บป่วยเนี่ยล้วนเกิดจากพยาบาทอาฆาตตัวนี้เริ่มจากกรรมตัวนี้นั่นเองคนถึงเป็นโรคต่างกันเพราะทำมาต่างกันนั่นเองเนาะเอาเอาพอละมั้ง
ขอโอกาสครับพอดีมีคนถามมาว่าอยากทราบว่าพระองค์ที่หลวงตากราบอยู่ตรงนี้ท่านเป็นใครครับถึงได้กราบครับ
โอ้หลวงตาก็ไม่รู้ไม่เคยถามชื่อท่านด้วยอยู่ด้วยกันมาเกือบสองปีแล้วกูยังไม่เคยถามชื่อเลย ท่านเป็นใครไม่รู้อาจารย์ลงนี้ ไม่รู้จริงๆไม่ได้พูดเล่นไม่ได้แกล้ง หลวงตาไม่เคยถาม เนาะอ่าแต่รู้ว่าท่านเป็นพระมหาเถระ นะ ท่านเป็นพระมหาเถระคือสี่สิบกว่าพรรษาแล้ว เพราะฉะนั้นนะ พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยจะเคารพอาวุโสพันเตกันผู้บวชก่อนเป็นพี่ผู้เกิดก่อน นะในพระธรรมวินัยนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีความเคารพ ในธรรมวินัยนี้ในพี่เราถือว่าเป็นพี่นะเกิดก่อนนะนะ หลวงตาเนี่ยบวชที่หลังนะอืมอ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาจะขึ้นมานั่งอยู่ตรงนี้ อ่าหลวงตาก็ต้องกราบท่านขออนุญาตท่านก่อนนะอ่าเพราะหลวงตาทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะหลวงตาเป็นองค์แสดง เห็นไหม เอออ่า เพราะฉะนั้นก่อนจะขึ้นมามานั่งตรงนี้ก็ต้องกราบขอโอกาสท่านก่อนนะเพราะท่านเป็นพี่ใหญ่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะแต่ชื่อไม่รู้จักจริงๆไม่รู้ท่านชื่ออะไร ไม่รู้ด้วยว่าท่านอยู่วัดไหนบวชมาจากไหนหลวงตาไม่ถามไง อ่ะ เพราะท่านจะเป็นอะไรชื่ออะไรอ่ะมันอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของท่าน จริงไหม อ่า อ่าไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ว่าท่านอยู่ที่ไหนเป็นอะไรอ่ะชื่ออะไรไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนั้นขึ้นอยู่กับความงดงามของธรรมที่ท่านแสดง นะ ที่ท่านลดมานะ เห็นไหม อ่าลดหลายๆอย่างแสดงให้เห็นธรรมะครูบาอาจารย์เห็นไหม อ่านะ นะเพราะฉะนั้นหลวงตาก็ต้องกราบตามอ่าอ่าอ่าหลายๆด้านด้านพระธรรมวินัยด้วยนะด้านคุณธรรมด้วยนะเออแหมแค่กราบก็จะมีปัญหาไง นะ ถ้าตีกันอ่ะมีปัญหากราบไม่มีปัญหาหรอกเนาะหลวงตาเนาะหลวงอาจารย์เนาะ แหมนะ เออเนาะ อ่าถ้าไปด่านะมีปัญหากราบไม่มีปัญหาหรอกเนาะท่านก็เป็น ครูบาอาจารย์สี่สิบกว่าพรรษาจะห้าจะห้าสิบพรรษาแล้วก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่บวชก่อนเกิดก่อนนั่นเองในทางศาสนาเราเนาะขอสาธุการด้วยธรรมอ้าว ตั้งใจรับพร